โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย DSV ที่ 63 นะตอนนี้คือพี่ไปดัดฟันมาอาจจะพูด ไม่เหมือนเดิมแล้วกันถามว่าชัดไหมมันก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนเดิมมากกว่ามัน เรียกว่าอะไรมันครอบคลุมมากกว่านะครับ อาจจะพูดไม่เหมือนเดิมนะอ่ะก็ขออภัยด้วย โอเคมา ก็เริ่มที่พลังนะครับผมอยู่ที่1,900,000เลเวล113 อันดับลานประลอง 405 ครับ อันดับพลังที่ 645 ผ่านด่านที่ 606 ตัวละครสุดแกร่ง 595 กิวอันดับที่ 22 นะ โอเค แล้วก็ตัวละครระดับ SR นะครับผมมีทะเลลึกทัตสึมากิ ดาร์คชายนะครับ แทงท็อปมาสเตอร์คาบุโตะเด็ก SR พัดมาแล้วนะครับ บาคุซันคาบุโตะ SR พัดนะครับโซนิกพุลิพุลิซันเนอร์ใต้ดิน เมลซากาดเกลิเวนชุบ วัคซีนอะตอมิกซอมบี้ เกโลเกโล ยุง ทัตสึมากิอีกที G4 โจเซ่ โซนิกเดียว โห น้ำลายเต็มปากเลย แล้วก็ วัคซีนภาค2นะครับ อุ้ยฝนตกด้วยนะครับทุกคน ตัวดำมีดองบ้างครับ 72 ใบถามว่า สามารถดองทัน ลุ้นกาโร่ร่างแรกนะ ก็เดี๋ยวต่อไปบวกเพิ่มอีก40 ใบก็100 ใบก็มีโอกาสลุ้นได้กาโร่ร่างแรกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ของตัวละครนะครับด้วงอาวุธ3ดาวนะครับตา4ดาวเป็น HP ต่อไปเป็นยุงเป็นโจมตีนะครับไอเทม2ตา6ทัตสึมากิไอเทม2ตา4เอ้ยแต่ น่าจะเด่นเลยแหละสำหรับโซนิกที่เป็น5ดาวม่วงนะครับอาวุธ3ดาวนะ ความเร็ว 1,000 อ่ะ 1,000 ส่วนตัวมองว่าถ้า ก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่ ต่อไปเป็นซอมบี้นะครับผมไอเทม2ตา3เกโลไอเทม2ตา2มีวัคซีนบาบาบาไอ้จักรพรรดิเด็กอาวุธ3ดาวด้วย G4 ตัวตีบอส เดี๋ยวผมไปตีบอสแน่นอนสำหรับ ID นี้นะครับ แต่ก่อนจะไปตีบอสหรือไปตีบอสเลยผมขอไปตีบอสเลยเลยกันเพราะว่า ID นี้เหมือนจะเด่นเรื่อง การตีบอสอยู่ แน่นอนเราเอา G4 ลงแทนโซนิกนะ G4 ตีบอสดีกว่าอยู่แล้วโอเคตัวบทขยี้มีด้วงคอยระบำข้างพินาศเก็บไปนะ โซนิกร่าง2โซนิกร่าง2เอาแทนด้วงก็ไม่ได้ด้วย หรือจะเอาแบบนี้ดี เชื่อใจในด้วงปะ ถ้าเชื่อใจด้วงก็จัดไปเซตนี้แล้วกัน หรือเปล่าโอเคผมเชื่อใจด้วงผมหวังว่าด้วงจะอยู่ถึง10 turn โอเคโซนิกก็ฝังสี่เงาไปก่อนนะครับ ชึบชับชึบชับเก็บไปปะ โอ้โหไม่ธรรมดาเก็บไปแล้วครับผม แล้วก็ยุงจู่โจมพริบตาต่อไปเลยแล้วกันขอตีเมลสกาดนะ เป็นไง แล้วก็เกโลเกโล ไม่ดีกว่าให้เกโลเกโลตีธรรมดา โอเคแล้วก็ด้วงไปครับผมระบำข้างพินาศ ตูมเป็นไง แล้วก็ไปครับผมน่านฟ้า ลูกเตะราชันครับผมแน่นอนต้องโดนด้วงเราสะท้อนไปอยู่แล้วนะตุ้มไปครับสะท้อนไป ก่อนสะท้อนก็ระบำข้างพินาศไปก่อนลืมไปเลย ตุ้ม สะท้อนไปนิดนึงแล้วกัน ผมสาบไปกินก่อนแล้วก็ฝังสี่เงาครับน่าจะลาก่อยสำหรับเกลิวกันชุบนะ โอเคไม่ลาก่อยแต่ก็มียุงไล่ตีนะG4 ตีธรรมดา ผมจะให้ เกโลเกโล ulti นะครับ ยุงตีธรรมดาพอแล้วกัน แล้วก็เกโลเกโล ulti ไปเลยครับผมคิวบิกพังทลาย ตูม แล้วก็ยุงไล่ตีครับชุบชับชุบชับเก็บไปเลยป่ะอ๋อไม่เก็บไม่เป็นไรครับผมยังเก็บระบำข้างพีนาศไว้อยู่นะเดี๋ยวก็ตีไปเก็บใน2รอบแน่นอนครับผม ต่อไปก็มาดู damage รวมละโอเค กุลิบาสล้มหายใจกดมา ระบำข้างพีนาศไปครับจบไหม ตูม ต่อไปตีบอสแบบจัดเต็มครับระบำข้างพีนาศไป โอเค6.3 ล้าน โซนิกฝังสี่เงาไปเลยครับ damage full จะได้เท่าไหร่ โอเค12 ล้านนะ12 ล้านแล้วก็ G4 ครับผมไป Fury Cluster Cyborg อยากให้ G4 ulti เฉยๆนะ แล้วก็ไปครับผมยุงจู่โจมพริบตา damage 10 ล้าน ผมอยากเห็นด้วงต่อยธรรมดามากเลยจะทำได้เท่าไหร่ โอเคด้วงต่อยธรรมดาไป โห damage 12 ล้านอย่างเยอะ น่านฟ้าตีธรรมดาเดี๋ยวผมปล่อย auto เลยก็ให้3ตัวนี้3ตัวนี้เหรอด้วงไม่ต้อง ulti ก็ได้ครับ แต่ด้วง ulti ก็ฮิวไงประเด็นผมจะให้ด้วง ulti ด้วยโอเคขอกดข้ามเลย damage ที่ทำได้ก็470 ล้านนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไป ไหนดี PVP ป่ะเขตอะไรที่สิ้นสุด เปิดยังเปิดแล้วแหละ เขตอะไรที่สิ้นสุดเอ้ายังวันนี้วันจันทร์เหรอ โอเคงั้นก็ไป ร้านประลองแล้วกันนะครับ ร้านประลอง แล้วอันดับเราขึ้นไป405สู้กับ คนนี้ชนะเหรอ แต่ไม่แน่นะพลังเราเยอะกว่าแต่ผม refresh ไปแล้วอะ เฮ้ยทีมเกริว460แต่ว่าทำไมคนที่อันดับสูงกว่าเราถึงโหดกันจัง จริงนะเนี่ยโหดจริงคอเกริวอะเราไต่ขึ้นมาได้ยังไงโปรแน่นอนครับ ลองดูอันนี้ใกล้เคียงอยู่ เพราะเป็นคอเกโลเกโลด้วยนะ โอเคปะ โซนิกเปิดก่อนครับลืมไปเลยเรามีตัว buff ความเร็วนะอาจจะชนะคอเกริวก็ได้มั้ง แล้วก็เรื่องหินทำลายฟ้าทัตสึมากิเมื่อกี้ก็ไม่ได้เห็นไม่ได้เอาไปลงในทีมตีบอสนะครับ โดนคำสาปไป4ตัว เตรียมตัวโดนระบำข้างพินาศได้เลยครับแล้วก็ไปครับผมระบำข้างพินาศ ตู้ม หน้ากากหวานครับบทเพลงใจเกเร บัฟความเร็ว ให้ทัตสึมากินะโดนถอนไปครับ ระบำข้างพินาศก่อน เก็บไปเลยป่ะ เก็บไปรัวๆอยู่นะเรื่องหินทำลายฟ้ามาครับผมทัตสึมากิ เราก็ระบำข้างพินาศ ตู้ม เหลือแค่2ตัวเท่านั้นครับผมเจน้อยครับระเบิดปืนจักรกล ซอมบี้ยิงธรรมดาโอเครับ damage ตีไป ยุงตียุงตี กาโร่สับเกโลเกโลเราตายนะ แล้วก็ยุงตีไปครับกาโร่ติดไม้ย่อท้อโอเคตายโดนคำสาปตายเรียบร้อย ก็อยากจะเล่นอีกนะแต่ว่า เริ่มปวดแล้วเริ่มปวดแล้วพูดมากก็เริ่มปวดฟันนะครับดัดฟันมาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ID นี้อยู่ที่750 บาทครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ